อ่า เรามาดู Aventador กันบ้าง สวยงาม สวยงามคันนี้ ปี สิบสอง ใช่ไหมครับ อ่า ราคา สิบหกจุดห้า ล้าน อันนี้เราก็มารีวิวในลักษณะรีวิวเพื่อการขายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูริ้วรอยโดยรอบนะ มีอะไรตำหนิอะไรยังไงตรงไหนบ้าง อันนี้รับสติกเกอร์ใสมานะครับ Aventador แอล พี เจ็ดร้อย ใช่ไหม อ่า แอล พี เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย นี่ก็คือแรงม้านะครับ อื้อหือ อันนี้ก็เป็นปี สิบสอง ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นล็อตแรกๆที่ออกมา นะ เจ็ดร้อย แรงม้า นะครับ มันจะเป็น แอล พี เจ็ดร้อย แล้วก็ สี่ ใช่ไหม มันจะเป็นอะไรวะ อ่า นั่นแหละ ก็คือ แอล พี เจ็ดร้อย สี่ ก็คือ สี่ ก็คือขับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่า อ่ะ มาดูรอบๆกัน มาอีกแล้ว อันนี้เป็นสติกเกอร์ใสมาเลยนะครับ เอ้ย แต่คันนี้เขาแปะเนียนใช้ได้ นะ อ่ะ ดูไฟหน้ากัน ดูดิมีริ้วรอยอะไรไหม ดูเพื่อการขาย คนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะได้ใช้ประกอบการตัดสินใจได้ บอกว่ามาจาก Te Premium เนี่ย เขาก็จะมีส่วนลดเงื่อนไขพิเศษเพิ่มให้ อ่า สวยนะเว้ย ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นธรรมดา เขาจะออกมาแรกๆเนี่ยเป็นธรรมดากัน แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มเวอร์ชั่นแปลกๆมาเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลดน้ำหนักลง เพิ่มแรงม้าขึ้น เปลี่ยนมาเรื่อยๆหล่อๆเลยวะ วี สิบสอง โช้คโอลินอยู่แล้วมาจากโรงงาน Rich Garage โหยฝนตก ทำไงวะเนี่ย ร้ายว่ะ ขายซูเปอร์คาร์วะเนี่ย แล้วตอนนี้ผมก็จำใจต้องปักรับบริจาค Super Thanks เพราะทนความกระแสเขาเรียกว่าอะไร ทนความเย้ายวนของการเรียกเก็บเงินไม่ไหว อ่า นี่ Lambo ต้องเปิดอย่างนี้เว้ย มันถึงจะอลังการ นะครับ เปิดดูแผงภายในนี่ไง แผงภายใน เอาแค่นี้ก็พอแล้ว เบเบไม่ต้องอะไรมาก แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ ที่มันจะปรับให้มันไปกระจายกำลังอยู่ที่ล้อหลังได้ ก็ประหนึ่งดิฟได้นั่นเอง โอ้โหดูดิ คันนี้แทบไม่มีริ้วรอยเลย ขายซุปเปอร์คาร์ดีกว่า สบายใจกว่า ขายรถยุโรปมือสองเบนซ์ บี เอ็ม กลางๆนี่ผมแบบเหนื่อยละ กว่าจะได้แต่ละคันแม่งลุ้นเหนื่อย เมื่อก่อนนะเครดิต ลูกค้าที่มาซื้อรถประเภทยุโรปกลางๆก็เครดิตดีแป๊บเดียวง่ายๆก็ผ่าน ตอนนี้แม่งเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ อ่า เราดูหูเบาะโคตรกริบอะ และอีกอย่างหนึ่งรถพวกเนี้ย มักจะมีแค่คันเดียว แต่ละคันที่สั่งมาเขาก็จะเป็นแบบ สเปคมันจะไม่เหมือนกัน มันจะมีสเปคหลักๆนะครับ อ่า ดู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  มันจะมีสเปคหลักๆเนี่ยที่คนเล่นกันมันจะต้องสั่งมา อันนั้นอ่ะ มันก็จะเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีสเปคนู่นนั่นนี่นิดหน่อยอะไรเงี้ย ที่มันจะต่างกันไป แล้วรถพวกนี้เขาจะรู้กันหมด ว่ารถพวกนี้ของใครอะไรยังไง สวยว่ะ แต่แรปแรปใส แม่งผมไม่รู้ว่าผมมีความรู้สึกว่า แรปใสเนี่ยแม่งเหมือน เหมือน เหมือนมีเซ็กแล้วใส่ถุงยางอะครับ นะ เวลา make love แล้วใส่ถุงยางก็อารมณ์เหมือนกับเวลาชูตบาสแล้ว มันไม่มีตะข่ายอะครับ มีแต่ห่วงไม่มีตะข่ายก็คือมัน Impact มันรู้นะว่าเข้า แต่มันไม่ได้ feel อ่า แต่ก็อย่างว่าของพวกนี้ โดนหินกระเทาะขึ้นมาเก็บสีขึ้นมาทีนึงก็วุ่นเหมือนกัน แต่เป็นผมนะผมก็จะเคลือบแก้วแม่งหนาๆเลย ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง ไม่เก่าเลย เท่าไหร่นะครับ ผู้ช่วย สิบหก ล้านเนี่ย ใช่ เอา เอาผาดมาแลก สามสี่ คันมา สวยว่ะ สีแม่งสวยเนี่ย รอยข้างนอกไม่มีเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีผลในเรื่องของราคาในการขายต่อ ไอ้พวกริ้วรอยพวกเนี้ยเขาก็เลยชอบติดสติกเกอร์ เอ้ย ชอบเคลือบใสกันแรปใสอืม มากริบเลยอะ นี่ส่องดูภายในกันด้วย อยู่ต่างจังหวัดก็ได้มาซื้อได้นะครับ ดูเนี้ยแหละใช้ประกอบการตัดสินใจไปเลย อ่า อืมไม่มีรอยอะไรเลยว่ะ ใช้โคตรถนอมเลย ไหนดูวัสดุดิโอ้โหนิ่มเลยว่ะ ฟีลลิ่งดีมากอ่ะ ขายซุปเปอร์คาร์ดีกว่า ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแวบ อืม เฮ้ยเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะเว้ย เห็นป่ะ ผมว่ารุ่นธรรมดาแบบเนี้ย มันยังมีความแบบ หรูหรา มีเก๊ะหน้าด้วยนะ ฮัลโหลอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โทรศัพท์เหรอ เนี่ยบุนุ่มด้วย เนี่ยนุ่มหมดเลย ฟีลลิ่งดีมาก นะครับ เวลาเปิดเนี่ยก็เปิดจากตรงนี้ อ่า เฮ้ยอะไรวะ สวยว่ะ นะสำหรับคนไหนที่เห็นรูปนี้ ลงประกาศขายไว้นี่ผมมาถ่ายภายในแบบละเอียดให้ดูละ ส่องกันดูเขาเรียกว่าร่างทรงดูรถ เหมือนมาสิงผมอะแล้วก็มาเดินดูด้วยตัวเอง อ่ะ โอ้ยได้ยังไม่เลอะเลยมึง เอาแบบนี้ไปเลยดีกว่า จบจบ แน่ โอ้โหจานเบรกนี่ถึงเวลาเสียงดังน่าดู ล้อนี่ก็จะข้างหน้ายี่สิบ ข้างหลังยี่สิบเอ็ด ตามสเต็ปนะนี่ครับ แอล พี เจ็ดร้อยสี่นะเจ็ด แอล พี นี่มาจากลูกรักของพ่อลูกพ่อนะเจ็ดร้อยคือเจ็ดร้อยแรงม้า สี่ก็คือขับสี่ ไร้ซึ่งริ้วรอยรอบคันภายนอกเมื่อกี้ผมวนให้ดูแล้วรอบหนึ่ง อ๋อมีตรงนี้ อืม อารมณ์ไหนอ๋ออันนี้ไม่ไม่ใช่เป็นริ้วรอยเว้ย มันเป็นไอ้นี่เว้ย สกปรก แต่อันเนี้ยอาจจะใช่ เห็นว่า เออ แต่อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือพลาสติกอะไรอ่ะ ที่มันแรปมันเลอะ นะครับ แล้วก็รถซุปเปอร์คาร์พวกนี้แม่งตรวจเช็คง่าย อย่างที่ผมบอกมันมีอยู่ไม่กี่คัน มันก็จะรู้กันว่ารถใครเป็นของใคร คันนี้มีอะไรพิเศษบ้างไหมครับพี่
ตัวนี้เหรอครับมันเป็นตัว มันเป็นตัวแรกก็จริงแต่ว่า ตัวชุดแต่งรอบนอกเป็นตัว Gen สองหมดครับ
อ๋อ เป็นตัวแรกแต่ว่าชุดแต่งเป็นตัว Gen สอง
Gen สองหมดแล้วครับ
สวยงามแป๊บเดียว สิบ นาทีละ อ่า เครื่องยนต์ วี สิบสอง ฝากไว้ด้วยอีกคันหนึ่ง ฝาท้ายเราไม่เปิดนะ เราเปิดแค่ตรงนี้พอแล้ว นะครับ Daily use ได้ไหมได้ ใจรักสักอย่าง ดูจานเบรกเนี่ย โอ้โหรายการว่ะ อืม น่ะ อันนี้อะไรวะ คราบน้ำลายเหรอ อ่ะ ภายนอกเราเห็นแล้ว นั่นแหละครับ ตำหนิริ้วรอย หมดละภายนอก นั่นก็มีแบบ แค่เลอะๆ ตามขอบนะ แล้วพวกนี้เขาไม่เก็บสีกันอยู่ละ อุ้ย อืม อ่า เดี๋ยวไม่มี อันนั้นแตกรายงาน หรือว่าจอดตากแดดฝั่งนู้นฝั่งเดียว นะครับ ดูรถกับ Te Premium ซื้อกับผม ผมก็คอยคัดรถให้นะครับ รีวิวให้ดูถ่ายตามจริง ในขั้นตอนการซื้อขายเนี่ย ผมก็คอยช่วยดูให้เรื่องเอกสาร ดูในเรื่องของการผ่อน ว่าคุณจะต้องผ่อนแบบไหนดี จัดไฟแนนซ์ดาวน์เท่าไหร่ ถึงจะดีต่อสุขภาพกระเป๋าตังค์คุณที่สุด คอยดูในเรื่องของการทำสัญญา แล้วก็ที่สำคัญครับ ดูแลหลังการขาย คุณไม่ต้องห่วงแล้วผมทำเรื่องนี้ทำด้วย passion ช่องนี้มันปั้นมาตั้งแต่ปีสิบเจ็ดสิบแปดอะนะ จนกระทั่ง ผ่านแล้วได้ตังค์แล้ว แต่ผมก็ไม่ลงโฆษณานะ ไอ้ช่องไอ้คลิปที่มันเป็นเรื่องความรู้ผมไม่เอาไม่ลงโฆษณาน่าเบื่อ เพราะแม่งยัดบังคับยัดโฆษณากลางคลิป ผมก็จะมาลงโฆษณากับคลิปที่เป็นไลฟ์อย่างเงี้ยครับ รีวิวดูรถนะครับ อ่าลูกค้าไลน์มาพอดี โอเค จบแค่นี้สั้นๆ รถแม่งสวย กูถ่ายวนหลายรอบเลย ไม่มีอะไรมาก สเปคแม่งคนซื้อรู้อยู่แล้วล่ะ เรามาถ่ายให้ดูเห็นสภาพอะไรพวกนี้ แล้วก็ไปดูคันนู้นกันต่อ สี่แปดแปด อ่า คันนี้แค่นี้ก่อนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ